โปลิโอเป็นเชื้อไวรัส ถ้าเราเรียนรู้เราจะป้องกันได้หรือไม่ วันนี้เรามาศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจเรื่องนี้กันนะคะ สำหรับเรื่องโปลิโอนะคะ ก็เป็น โรคชนิดหนึ่งนะคะ ที่เกิดจากเชื้อไวรัสโปลิโอนะคะ เหมือนในภาพนะคะ ก็จะเห็นว่า เด็กเนี่ยมีความพิการไปเลยนะคะ ก็คือแขนขา อาจจะลีบนะคะ โดยเฉพาะส่วนล่างก็คือขานะคะ ดังนั้นนะคะ เราก็เห็นภาพแล้วเราก็ไม่อยากให้ลูกหลานเราเป็นนะคะ ไวรัสโปลิโอเป็นเชื้อที่อยู่ในลำไส้และถูกขับออกมากับอุจจาระของผู้ป่วย โดยจะติดต่อจากคนสู่คนผ่านทางอาหารหรือน้ำที่ปนเปื้อนไวรัสโปลิโอ เมื่อไวรัสโปลิโอเข้าสู่ร่างกาย ไวรัสจะไปทำลายประสาทบริเวณไขสันหลัง ทำให้กล้ามเนื้อที่ถูกควบคุมโดยเซลล์ประสาทนั้นมีอาการอ่อนแรงแล้วก็ไม่สามารถทำงานได้ตามปกติ ผู้ป่วยโปลิโอส่วนมาก 91-95% ไม่มีอาการนะคะ แต่ยังคงสามารถแพร่เชื้อไปให้ผู้อื่นได้ ในขณะที่ผู้ป่วยบางรายอาจมีภาวะแทรกซ้อนตั้งแต่เล็กน้อย และน้อยกว่า 1% มีอาการรุนแรง อาจถึงขั้นเป็นอัมพาตหรือเสียชีวิต สำหรับการป้องกันโปลิโอที่ดีที่สุดปัจจุบันนะคะ ที่ได้ผลก็คือการรับวัคซีนตั้งแต่เด็ก ในปัจจุบันมีทั้งวัคซีนแบบหยอดและแบบฉีด เพื่อช่วยลดและปกป้องความรุนแรงของโรคได้นะคะ สาเหตุของโรคโปลิโอก็อย่างที่บอกก็คือติดเชื้อไวรัสโปลิโอ เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วจะกระจายไปยังต่อมน้ำเหลืองบริเวณคอ ลงไปยังลำไส้ผ่านไปยังกระแสเลือด โดยปกติผู้ป่วยจะได้รับเชื้อเนี่ยจะไม่มีอาการหรืออาจมีไข้ แต่ในบางรายที่เมื่อเชื้อเข้าสู่กระแสเลือดแล้ว ลุกลามไปยังไขสันหลังและสมอง จะเกิดการทำลายเซลล์ประสาท ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อส่วนต่างๆ ส่งผลให้กล้ามเนื้ออ่อนแรง อวัยวะในร่างกายทำงานผิดปกติ เป็นอัมพาตและอาจพิการหรือเสียชีวิตได้นะคะ ก็เป็นโรคที่น่ากลัวนะคะ เชื้อไวรัสตัวนี้ ปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคโปลิโอ โปลิโอเป็นโรคที่ติดต่อได้ง่าย โดยเฉพาะในเด็กอายุต่ำกว่า 5 ปี และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ สามารถติดต่อจากคนสู่คนโดยผ่านการสัมผัสเชื้อของผู้ป่วยทางอุจจาระ ทางการหายใจและการรับประทาน และเมื่อผู้ป่วย จะไม่แสดงอาการแต่ก็ยังสามารถแพร่เชื้อได้นะคะ ดังนั้นจึงควรได้รับวัคซีนโปลิโอตั้งแต่เด็กระมัดระวังแล้วก็รักษาความสะอาดทุกครั้งที่รับประทานอาหารหรือดื่มน้ำหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่แออัดพื้นที่ที่ไม่ถูกสุขลักษณะและการเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงที่มีการระบาดนะคะ ดังนั้นการสวมแมสนะคะ แล้วก็การล้างมือบ่อยๆ ยังคงเป็นอีกหนึ่ง พฤติกรรมนะคะที่เราจะต้องทำให้เป็นชินเป็นนิสัยนะคะ อาการของโรคโปลิโอ ผู้ติดเชื้อโปลิโอส่วนใหญ่นะคะ ประมาณ90% ถึง 95% จะไม่มีอาการใดๆนะคะ อาจจะมีอาการเพียงเล็กน้อย แล้วก็อาการดังกล่าวจะดีขึ้นและหายไปได้เองนะคะ ใน 2-5 วัน ที่จะมีอาการก็คือมีปวดหัว มีไข้ต่ำๆ อ่อนเพลีย ปวดเมื่อย คลื่นไส้อาเจียน แล้วก็เจ็บคอ ในเมื่อมีอาการแค่เล็กน้อย เราจึงไม่สามารถสังเกตอาการต่างๆได้นะคะ เราก็เข้าใจว่าเป็นไข้เป็นหวัดธรรมดา แต่ในผู้ป่วยบางรายที่เชื้อเข้าสู่ไขสันหลัง อันนี้น่ากลัวมาก จะมีความรุนแรงเกิดขึ้น แล้วก็พบได้น้อยกว่า1% ของผู้ที่รับเชื้อโปลิโอเท่านั้นนะคะ ก็คือเหมือนโดนแจ็คพอตนะคะ โดยเริ่มมีอาการดังนี้ก็คือเจ็บคอ ปวดกล้ามเนื้อหรือกล้ามเนื้อกระตุกรุนแรง กล้ามเนื้ออ่อนแรงบริเวณแขนขาข้างใดข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้าง ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ตามปกติ แล้วก็มีเพียง 5-10% ของผู้ป่วยที่มีอาการอัมพาตที่เชื้อจะส่งผลต่อกล้ามเนื้อ ควบคุมการหายใจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิต หมายความว่าเป็นอัมพาตด้านการหายใจทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตนั่นเองนะคะ แต่ใน รายที่มีภาวะแทรกซ้อนของโปลิโอนะคะ ก็จะมีที่พบเห็นนะคะ ที่เราต้องเฝ้าระวังก็คือการเกิดอาการเยื่อหุ้มสมองอักเสบนะคะ จะมีอาการคอแข็งปวดหัว ปวดกล้ามเนื้อรุนแรง แต่ในผู้ป่วยบางรายที่เชื้อไวรัสเข้าไปทำลายเซลล์ประสาทที่ทำหน้าที่ควบคุมกล้ามเนื้อและระบบต่างๆในร่างกาย เช่นกล้ามเนื้อขากล้ามเนื้อแขนก้านสมอง ระบบหายใจหรือระบบไหลเวียนเลือดจะทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนที่รุนแรง เช่นระบบหายใจล้มเหลว กลืนอาหารลำบากนะคะ จนถึงขั้นสำลัก กล้ามเนื้ออ่อนแรง ส่งผลให้เป็นอัมพาต พิการหรือเสียชีวิตได้นะคะ นี่คือภาวะแทรกซ้อนของโรคโปลิโอ นอกจากนี้ยังมีภาวะแทรกซ้อนที่เกิดจากโรคโปลิโออีกนะคะ ก็คือกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ เพราะว่าความดันโลหิตสูง น้ำท่วมปอด ปอดบวม กระเพาะปัสสาวะอักเสบ กระดูกพรุน แล้วก็มีอาการหกล้มเนื่องจากกล้ามเนื้ออ่อนแรงทำให้ผู้ป่วยเนี่ย ไม่สามารถทรงตัวก็เลยล้มง่าย ทำให้กระดูกหักนะคะ โดยเฉพาะบริเวณกระดูกสะโพกและนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อนอื่นๆตามมานะคะ เพราะว่าการเคลื่อนไหวของเด็กเนี่ยสำคัญก็คือช่วงการเคลื่อนไหวของขานะคะ อาการที่บ่งบอกว่าถึงเวลาต้องไปพบแพทย์ก็คือมีอาการติดต่อกันเกิน 10 วัน อาการรุนแรงแล้วนะคะ แล้วก็มีอาการเป็นมากขึ้น แล้วก็เป็นหายหาย จะมีอาการประมาณ 3-4 วันแล้วหายแล้วกลับมาเป็นอีก รู้สึกเกร็งปวดกล้ามเนื้อปวดหลังอ่อนแรงไม่สามารถขยับร่างกายได้ตามเดิม คือสัญญาณที่เกิดขึ้นเป็นลักษณะของอัมพาต รวมถึงผู้ป่วยโปลิโอที่รักษาหายแล้วมี เวลาผ่านไป ก็จะเริ่มมีอาการคล้ายเดิมเกิดขึ้นอีก ก็ควรรีบไปปรึกษาแพทย์หรือพบแพทย์ทันทีเพื่อประเมินอาการเพิ่มเติมนะคะ สำหรับการรักษาโรคโปลิโอ โรคโปลิโอยังเป็นโรคที่ไม่มีวิธีการรักษาโดยตรง ดังนั้นแพทย์จะทำการรักษาไปตามอาการนะคะ เช่น ถ้าปวดก็ให้ยาแก้ปวดลดไข้นะคะ เพื่อบรรเทาอาการไข้ด้วยถ้ามีอาการไข้นะคะ ปวดตามกล้ามเนื้อต่างๆเป็นต้นนะคะ ส่วนการประคบน้ำอุ่นบริเวณที่มีกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ เพื่อบรรเทาอาการเจ็บนะคะ แล้วก็ขยายกล้ามเนื้อให้มันฟูขึ้นนะคะแล้วก็ทำกายภาพบำบัดเพื่อฟื้นฟูกล้ามเนื้อให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหลัง ประคบน้ำอุ่นแล้วนะคะ อาการก็จะค่อยๆดีขึ้น พลิกตัวผู้ป่วยบ่อยๆ เพื่อหลีกเลี่ยงแผลกดทับ แล้วก็ใช้เครื่องช่วยหายใจในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหาในเรื่องกล้ามเนื้อของระบบทางเดินหายใจอ่อนแรงนะคะ ใส่สายสวนปัสสาวะในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหาด้านการปัสสาวะควบคุมไม่ได้นะคะ ต้องปัสสาวะบ่อยก็อาจจะมีอุบัติเหตุได้ ก็เลยต้องใส่สายสวน ฟื้นฟูสมรรถภาพปอดจากภาวะแทรกซ้อน แล้วก็ให้อุปกรณ์ช่วยเคลื่อนที่นะคะ เช่นรถวีลแชร์ ไฟฟ้าเป็นต้นเพื่อให้สะดวกในการเดินทางนะคะ แล้วก็ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของตนเองให้ได้มากที่สุด ก็คือการรักษาเนี่ยเป็นไปตามอาการจริงๆ แต่ถ้าในกรณีที่ปวดมากก็ประคบน้ำเย็นได้นะคะ เพื่อบรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อปวดข้อต่างๆนะคะ ยารักษาโรคโปลิโอ โปลิโอไม่สามารถรักษาได้ด้วยการรับประทานยาและหากอาการของโรคไม่รุนแรง ผู้ป่วยก็สามารถหายได้เอง โดยตัวยาที่แพทย์ใช้รักษาก็ทั่วไปนะคะ ก็คือตามอาการ เช่น ยาแก้ปวด ยาลดไข้ ยาปฏิชีวนะ ช่วยลดการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะนะคะ เพราะส่วนใหญ่มักจะมีปัญหาเรื่องระบบทางเดินปัสสาวะติดเชื้อนะคะ ดูแลตัวเองอย่างไรเมื่อเป็นโรคโปลิโอ สิ่งที่ต้องทำเพื่อปกป้องการติดต่อสู่ผู้อื่นก็คือการแยกของใช้ส่วนตัวออกจากคนอื่นภายในบ้าน ปิดปากทุกครั้งที่ไอหรือจาม รักษาสุขลักษณะในการขับถ่าย เพราะเชื้อโปลิโอมักจะอยู่ในลำไส้และถูกขับถ่ายออกมาดังนั้นนะคะ เราจะต้องควบคุมแล้วก็ดูแลการกำจัดอุจจาระเป็นอย่างดีนะคะ ก็จะเป็นอยู่ประมาณ 3 เดือนหรืออาจจะ 1 ปีนะคะสำหรับผู้ที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง ผู้ป่วยที่กล้ามเนื้ออ่อนแรงควรปฏิบัติตามคำแนะนำของแพทย์และทำกายภาพบำบัดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อกระตุ้นให้กล้ามเนื้อสามารถกลับมาทำงานได้ตามปกตินะคะ เรื่องอุจจาระเนี่ยสำคัญมากนะคะ แล้วก็สิ่งที่ห้ามทำและเฝ้าระวังเพื่อปกป้องคนป่วยขณะรักษาอาการเนี่ยก็คือไม่ควรรับประทานอาหารร่วมกับผู้อื่น โดยไม่ใช้ช้อนกลางเนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าเชื้อสามารถติดกันได้นะคะ ไม่ควรไอหรือจามใส่ผู้อื่นนะคะ ก็ควรใส่แมสนะคะ ไม่ควรวิตกกังวลหรือเครียดจนเกินไป เพราะแม้ความรุนแรงของโรคจะสูงแต่โอกาสเกิดก็มีน้อยนะคะ หากพบว่าเป็นโปลิโอให้รักษาตามอาการแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรง คอยสังเกตอาการผิดปกติที่อาจจะรุนแรงขึ้นก็ต้องรีบพาไปพบแพทย์นะคะ แล้วก็ในกรณีที่ผู้ป่วยมีปัญหานะคะ ด้านการหายใจเนี่ยจะต้องห้ามการสูบบุหรี่เด็ดขาดนะคะ การป้องกันโรคโปลิโอที่ดีที่สุดก็คือการฉีดวัคซีนโปลิโอนะคะ วัคซีนโปลิโอที่ดีที่สุดนะคะ ที่ควรได้รับในเด็กไทยจะต้องได้รับวัคซีนป้องกันโปลิโอ 5 ครั้งนะคะ ซึ่งปัจจุบันมีทั้งแบบหยอดและแบบฉีด วัคซีนแบบหยอดจะช่วยป้องกันไม่ให้เชื้อโปลิโอที่เข้าสู่ร่างกายไปเจริญเติบโตในลำไส้ จึงช่วยลดการแพร่เชื้อสู่ผู้อื่น จึงมีราคาถูกสร้างภูมิคุ้มกันได้อย่างรวดเร็ว แต่ก็อาจมีผลข้างเคียงเล็กน้อยนะคะ เพราะเป็นวัคซีนโปลิโอชนิดเชื้อเป็นนะคะ ไม่สามารถก่อโรคในผู้ที่รับวัคซีนที่มีภูมิคุ้มกันปกติ ส่วนวัคซีนแบบฉีด เชื้อโปลิโอจะยังสามารถเจริญเติบโตในลำไส้และขับถ่ายออกมาทางอุจจาระ รวมถึงแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่นได้ แต่จะไม่สามารถลุกลามจากลำไส้ไปยังส่วนอื่นๆของร่างกายจนทำให้เกิดอาการข้างเคียงจนรุนแรงนะคะ แล้วก็ที่สำคัญอาจจะมีอาการปวดเล็กน้อยบริเวณที่ฉีดเท่านั้นนะคะ วัคซีนตัวนี้นะคะก็ถือว่าเป็นวัคซีนที่ปลอดภัย แล้วก็สามารถใช้ในผู้ที่มีภูมิคุ้มกันผิดปกติได้ด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นวัคซีนชนิด เชื้อเป็นนะคะคำถามที่พบบ่อยเกี่ยวกับโรคโปลิโอนะคะโปลิโอถ่ายทอดทางพันธุกรรมหรือไม่โปลิโอไม่สามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้ แต่หากผู้หญิงที่เป็นโปลิโอวางแผนจะมีบุตร ควรเข้ารับคำปรึกษาจากแพทย์เพื่อประเมินความเสี่ยงหรืออุปสรรคที่อาจเกิดขึ้นจากสภาพร่างกายที่ไม่พร้อมนะคะ ข้อ 2 ก็คือวัคซีนโปลิโอฉีดตอนไหน วัคซีนโปลิโอเป็นวัคซีนพื้นฐานที่เด็กไทยทุกคนจะต้องได้รับทั้งหมด 5 ครั้ง โดยจะเริ่มฉีดตั้งแต่อายุ 2 เดือน แล้วก็ฉีดกระตุ้นเมื่ออายุ 4 เดือน 6 เดือน นะคะ 18 เดือนแล้วก็ 6 ปีตามลำดับจนถึงอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนนะคะในกลุ่มที่ อายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ แล้วก็ยกเว้นเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูงนะคะ เราก็จะฉีดกันแค่ 5 ครั้งนะคะ วัคซีนสำหรับผู้ใหญ่ยังสามารถรับวัคซีนโปลิโอได้หรือไม่ ผู้ใหญ่สามารถรับวัคซีนโปลิโอได้ แต่ไม่จำเป็นเพราะมีโอกาสติดเชื้อน้อย แต่หากเป็นผู้ที่มีความเสี่ยงสูง เช่นต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วยโปลิโอ หรือต้องเดินทางไปในพื้นที่ที่มีการระบาดของโปลิโอนะคะ ก็สามารถฉีดวัคซีนได้ค่ะ หยอดวัคซีนโปลิโอมีผลข้างเคียงหรือไม่ การหยอดวัคซีนโปลิโอมีผลข้างเคียงน้อยมาก และอาจเกิดปัญหาได้ในผู้ที่มีเรื่องภูมิคุ้มกันบกพร่อง โดยจะมีอาการเหมือนกับผู้ที่ได้รับเชื้อโปลิโอ คือมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง แล้วก็อัมพาต แต่พบได้น้อยมากนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลนะคะสำหรับการหยอดวัคซีนโปลิโอนะคะ ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งนะคะ เพื่อให้เรารู้ว่า โปลิโอก็คือไวรัสนะคะ เราก็ได้กล่าวเรื่องไวรัสกันมาเยอะมาก แต่ก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีเรื่องไวรัสอีกสำหรับ EP นี้นะคะ เป็น EP ที่ 99 นะคะสำหรับเรื่องวัคซีนที่จะป้องกันโปลิโอได้ก็คือมีทั้งแบบ หยอดนะคะ แล้วก็แบบฉีดนะคะ แบบฉีดก็ควรฉีดให้ครบทั้ง 5 เข็มนะคะในเด็กนะคะ เพื่อป้องกันนะคะ ภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอุบัติการเนี่ยเชื้อไวรัสเหมือนที่เรารู้นะคะ ก็เก่งมากในการ เขาเรียกว่าเปลี่ยนแปลงกลายพันธุ์นะคะ พัฒนาไปตามสิ่งแวดล้อมจนทำให้เกิดเชื้อตัวใหม่ๆขึ้นมานะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องไข้ทรพิษ นะคะ หรือไข้ฝีดาษ เราจะได้รู้ที่มาที่ไปของไวรัสตัวนี้นะคะ แล้วที่มีการพัฒนาเป็นไข้ฝีดาษลิงนะคะ ที่เราเจออุบัติการณ์ในปัจจุบัน ซึ่งค่อนข้างน่ากลัว แต่ถ้าเรารู้นะคะหลักการแล้วก็ที่มาที่ไปของฝีดาษเราก็จะได้รู้ว่าโอ้ไวรัสเนี่ยไม่ธรรมดานะคะและที่สำคัญก็คือตอนนี้ก็มีการนำวัคซีนที่เคยแช่ไว้นะคะน็อกไว้นะคะเริ่มมาผลิต นะคะวัคซีนฝีดาษเนี่ยขึ้นมาเพื่อปกป้องทุกคนอีกครั้งหนึ่งแล้วแสดงว่าอุบัติการณ์ต้องมีความน่ากลัวที่จะเกิดขึ้นหรือแพร่ระบาดแน่นอนนะคะก็ติดจากสัตว์สู่คนนะคะ สำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ฝากติดตามต่อนะคะ ใน โรคภัยอื่นๆนะคะกับ YouTube Hug Health and Herb แล้วก็สแกน QR Code ตัวนี้นะคะเพื่อ สอบถามนะคะปัญหาด้านสุขภาพเข้ามาได้นะคะและข้อมูลและเนื้อหาที่รวบรวมมานะคะก็ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะเป็นการค้นคว้ามาเพื่อนำมาเผยแพร่ต่อนะคะจะได้เป็นสะพานบุญแห่งความรู้ให้ทุกท่านได้เรียนรู้ฝากกดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์ให้เพื่อนๆนะคะได้เรียนรู้เรื่องสุขภาพเรื่องโรคภัยป้องกันตนเองไว้ก่อนที่จะสายเพราะว่าวิธีที่ดีที่สุดก็คือการรู้ ก่อนที่จะสายเพื่อป้องกันตนเอง การพัฒนาตนเองนะคะแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้เกิดขึ้นให้ได้คือสิ่งสำคัญของการปกป้องโรคภัยในปัจจุบันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ